สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้าครับผม เมื่อนี้ครับผมสิมาสอนคำนวณฝนนะครับ คนอื่นได้ยินเสียงฟ้าฮ้องเขาเจ้าก็สิบ่กรีดแล้วแต่สำหรับผมนี่ บอกง่ายๆผมกรีดครับ เป็นหยังเพราะผมฮู้ ว่าฝนมันสิตกบ่บ่ตกบ่นะครับ คนอื่นสิว่าจังไดก็แล้วแต่เขาเจ้าครับ นะครับ ย่างเบิ่งอย่างไปพร้อมเนาะน้ำยามย่อย เป็นหยังค่อยกรีด มีเหตุผลที่สองข้อครับ ข้อแรก ผมฮู้จากทางฝนครับว่ามันสิตกมันสิมาคือบ่มา ข้อที่สอง คันมีอากาศที่เหมาะสมอุณหภูมิที่เหมาะสมยางมันสิออกครับ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอันนี้เป็นมีดที่สองนะครับผม ว่ายางผมออกจังได อ่า ถามว่ากรีดแล้วยังยังบ่แล้วครับถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อ นะครับผม ผมสิเคลียร์แคปให้เบิ่งว่า อ่าฝนมันเป็นจังไดมาจังได คือผมสิโพสต์ใน Facebook ผมนะครับ แล้วผมสิทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้เข้าไปเบิ่งเอานะครับ เออ <coughs> เบิ่งเอาว่าเป็นจังไดแบบใดเบิ่งน้ำยางย่อยครับ ครับผมคัน คันอุณหภูมิที่เหมาะสมและยางมันสิออก บางคน คือผมนี่เอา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 ผมด้วยกันบ่ต้องไปเว้าถึงบางคนแล้วกัน คือผมนี่ การผมฮู้ว่าฝนที่ตก ตกในนาผมในสวนยางผมนี่ ประมาณอีกสามชั่วโมงข้างหน้า ผมสิฟ้าวมากรีดยางเลยครับ ถามว่ามันเป็นหยัง เพราะว่า มันมี เกิดผมเกิดการสังเกตมึงครับ สังเกตว่าคันก้อนฝนที่ตกนี่ คันเขามากรีดยางยางมันที่ออกผิดปกติเป็นพิเศษ สมมุติว่ามันออกเครื่องโป มันจะได้ท้องโปหรือโปหนึ่งเลย บางต้น มันจะได้เกินครึ่งหนึ่งเลย อ่า จากที่ผมสังเกตเนี่ยผมพิสูจน์ผมว่ามัน มันน่าที่เป็นเกี่ยวกับว่า ต้นยางมันรู้ว่าฝนที่ตก แล้วมันขับน้ำยางออกมาเพื่อที่มาที่มาปิดแผลตรงนี้ ครับผมปิดแผลตรงนี้ เพื่อให้ยางมัน อ่าเพื่อให้มัน ปิดแผลไว้เพื่อบ่ให้เชื้อราลง บ่ให้ความชื้นลงหน้ายางมัน มันได้ขับออกมาอย่างหลายเลย นะครับขับน้ำน้ำยางมาเพื่อปิดแผล นะครับผม การคำนวณนี่ผมใส่แอปอยู่สองแอปครับผม เดี๋ยวผมจะแคปให้เบิ่ง แอปแรกก็คือ Windy Windy นี่เบิ่งทางฝน เปรียบเทียบกับแอปที่ผมที่ใส่ นะครับผมแอปใดก็ไปเบิ่งเอาครับ อยู่ใน อยู่ในเฟซบุ๊กนั่นแหละครับ <coughs> คันเสียเงินให้เขาปีละเก้าร้อย บาทสิสามารถเบิ่งได้ล่วงหน้าสาม ชั่วโมง นะครับ คือว่าง่ายๆคือคำนวณ <coughs> หกสามสิบแปด สามชั่วโมงปุ๊บ เฮาก็คำนวณในต้นละเจ็ดวินะครับ ต้นละเจ็ดวิ คำนวณแล้วก็ได้จากต้น สมมุติว่าได้ยางประมาณ ห้าร้อยต้น สมมุติสมมุติกรีดผู้เดียว สมมุติสมมุติ ห้าร้อยต้นเขาก็กรีดห้าร้อยต้นแล้วก็มา หยอดน้ำกรดครับ มาหยอดน้ำกรดแล้วก็ หยอดมีสองแบบครับหยอดคน ก็แบบโรยหน้ากันฝน ซึ่งผมสิสอนในอนาคตอยู่ในเพลย์ลิสต์ผีบ้าหยอดกรด ให้ไปเบิ่งเอา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สอนดอกยากเวียกอยู่ <coughs> ว่าเฮ็ดจังไดแบบใด ผสมน้ำกรดแบบใดนะครับ ซึ่งสูตรโรยหน้ากันฝนนี่ มันสิเร็ว ขึ้นกว่า สูตรคนอีกเท่าตัวดึง สมมุติว่า เจ้า เจ้าคน น้ำกรดได้ห้าแถวจังซี่ คันเป็นสูตรโรยหน้ากันฝนนี่มันสิได้ประมาณสัก สิบแถว นะครับประมาณสิบแถว ซึ่งมันสิเร็วกว่า พอแลนหยอดเลย บ่มีการคนครับ เออ มัน ไปเบิ่งเอา เดี๋ยวนี้ผมสิแคปพอแคปแล้ว เบิ่งว่าทางฝนมันมาหาผมบ่คันบ่มา ผมก็กรีดยาง ผมสิบ่ว่าประเภทว่าเบิ่งเมฆเบิ่งฟ้าเบิ่ง เบิ่งเสียงฟ้าฮ้องสิเด้ ผมเบิ่งผมใช้วิทยาศาสตร์ ในการเบิ่ง เบิ่งน้ำยางย่อยครับ เห็นปะครับ นี่คืออุณหภูมิที่เหมาะสม เบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเรามาเบิ่งกันว่ายางมันจะได้ยังไง นี่คือการกรีดยางผ่าฝน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปเลยแล้วกัน แล้วก็สิไปแคปหน้าจอให้เบิ่งว่าฝนมันเป็นยังไงแบบใดมันแล่นมาลืดๆให้เบิ่งเวลาเด้อ สมมุติว่า อ่าหกทุ่มสามสิบจังซี่ อยู่นี่หกทุ่มสี่สิบอยู่นี่หกทุ่มห้าสิบอยู่นี่ตีหนึ่งอยู่นี่หมายถึงว่าก้อนขี้เมฆนะมันที่เป็นสีแดงสีเหลืองสีส้ม อ่าหรือว่าสีเขียวนับตั้งแต่ฟ้าฟ้าเบาสุดเขียวแล้วก็ไป สีส้มเอ่อ สีเหลืองแล้วก็สีส้มแล้วก็สีแดง แล้วก็สีชมพูแล้วก็สีขาวสีขาวคือหนักสุดสีขาวสิเป็นแบบใดสีขาวก็คือต้นยางเจ้าบ่อยู่ให้เจ้ากรีดดอก ก็บอกตรงรถมันมีทั้งลมทั้งฝน โอเคครับผมขอบคุณครับ